ยังไงบ้างครับพลเอกประยุทธ์กับคุณเศรษฐา
ผมเฉยๆนะผมว่าถ้าคุณเศรษฐามาตามกระบวนการที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ถึงแม้จะชอบรัฐธรรมนูญหรือไม่ชอบรัฐธรรมนูญก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็มาตามกระบวนการเพราะฉะนั้นเมื่อมาตามกระบวนการแล้วก็ได้รับการโปรดเกล้าเรียบร้อยตามกระบวนการเพราะฉะนั้นในภาพที่เกิดขึ้นคุณทักษิณจะจับมือคุณประยุทธ์หรืออะไรจะเรียกสลายขั้ว
ยังคุณทักษิณยังไม่ได้จับมือ
ไม่ใช่ขอโทษ
<laughs> ยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่
คุณเศรษฐา จะจับมือคุณประยุทธ์เนี่ย นะครับแล้วสลายขั้วไปอันนี้ผมรับได้ก็ต้องให้โอกาสเขาทำงานไปก่อน นะครับแล้วค่อยไปดูกันว่าโดยความประพฤติในอนาคตเนี่ย
ก็อีกเรื่องนึง
ทำอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ค่อยมาวิจารณ์กันภายหลัง
ค่อยมาว่ากันใหม่อีกทีนึง
มันเป็นภาพการปลดล็อกว่าผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยมโอเคแล้วกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโอเคแล้วกับคุณเศรษฐาไหมในความรู้สึกอาจารย์
ผมติดใจเรื่องหนึ่งนะไอ้คำว่าพรรคอนุรักษ์นิยมประชาธิปไตยใครเป็นคนคิด
ครับ ใครเป็นคนนิยาม
ผมเห็นตัวเองนิยามตัวเองว่าข้าประชาธิปไตยแล้วก็ไปบอกคนอื่นอนุรักษ์นิยม จริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่าเป็นพรรคที่เรียกพรรคก้าวหน้าผมยังมองว่าเขาเป็นอนุรักษ์นิยมดั้งเดิมด้วยซ้ำไปเพราะวิธีเกมการเล่นการเมืองอย่างช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นวิธีเดิมๆแหละก็คือจับขั้วพรรคที่มาแล้วก็รวมกันแล้วก็ set up รัฐบาลขึ้นมาซึ่งอย่างที่หมอบอกว่า มันไม่มีที่ไหนในโลกหรอกที่ว่า วางกติกาว่าพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งสสหนึ่งจะต้องจัดตั้งรัฐบาลได้มันไม่มีหรอกครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติทางการเมืองถ้ามันรวมกันได้ก็รวมกันได้รวมไม่ได้ก็รวมกันไม่ได้
ถ้าในเชิงไม่ต้องแบ่งในเชิงแนวคิดก็ได้แต่ในแง่ของความรู้สึกที่เคยขัดแย้งกันมามันช่วยปลดล็อกตรงนี้ไหมจากภาพนี้
จริงๆถ้าถามผมเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มีความคิดเรื่องนี้นานแหละ
ไม่ได้ติดอะไรเลย
ไม่ได้ติดเรื่องนี้คือถ้าคุณได้ตามกระบวนการก็โอเคก็ต้องรับไปแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าก็ให้โอกาสทำงานก่อนเพียงแต่ว่าโดยความประพฤติที่ได้มาเนี่ยคุณจะทำงานแล้วคุณอย่าให้มันซ้ำรอยเดิมที่มันเคยเกิดขึ้นจนเกิดรัฐประหาร2 ครั้งก็แล้วกัน
ก็ว่าไป ครับ
อย่าให้มีเรื่องเดิมคือต้องรู้จักจำเป็นบทเรียนกันบ้างพรรคนี้
ถ้ารัฐบาลนี้มีปัญหาคุณหมอทำม็อบเหมือนเดิมไหม
ปัญหาเหรอ คงเขาเหนื่อยๆกันแล้วนะ เห็นด้วยกับอาจารย์เกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ
ยกเว้นคำว่าพรรคประชาธิปไตยหรือว่าอนุรักษ์นิยมอะไรนะ
ใครนิยาม
ผมขอเรียกว่าพรรคกงสีก็แล้วกันขอนิยามเองนะเผื่อคำนี้จะติดตลาดมั่ง ไม่เห็นมีใครพูดเลยผมคิดมานานนะบอกพรรคเนี่ยเขาเรียกพรรคกงสี
ไม่ที่ถามคุณหมอ คือที่ถามคุณหมอเรื่องนี้ว่าจะทำม็อบอีกไหมเนี่ยคือหมายถึงว่าการที่พลเอกประยุทธ์คล้ายๆช่วยไฟเขียวให้เนี่ยจะทำให้คุณหมอไว้วางใจเขาได้มากขึ้นไหมหรือไม่เกี่ยวถ้าคุณบริหารแล้วมีปัญหาก็ จะออกมาวิจารณ์เหมือนเดิม
ตอนรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็โดนผมประท้วง คือ ต้องเข้าใจนะบอกเราไม่ใช่เป็นพวกที่แบบว่า ดูรูปหน้าปะจมูกหรือว่าเห็นคนที่ทำ นี่พรรคพวกกันหรือว่าหลายๆคนเข้าใจอย่างนั้น
แล้วไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ผมบอกเลยบอกว่าเราดูตามเนื้อผ้า
ครับ
นะครับเราไม่ได้ถ้าคุณทำอะไรไม่ถูกต้องแล้วมันเกินกว่าที่จะรับได้เนี่ยนะฮะ ขั้นต่ำคือเราก็ยื่นหนังสือ คัดค้านทักท้วง แต่ถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยนะเหมือนจำนำข้าวหรืออะไรเงี้ยเขาเคยทักท้วงมีปปชอะไรก็ตรวจสอบแล้ว
ค่อยเพิ่มไป ครับครับ
แต่ถ้าได้มาปุ๊บนะมันก็ต้อง step up ขึ้นไป